โซนิคตัวเก่าค่ะ ลูกเดิมในไซส์คาบูเอ็นเอกสารครบโอนค่ะ ภาษีขาดเกิน
ล็อกคอได้
เปิดเบาะได้ รถสวยค่ะคันนี้
เปิดเบาะได้
ตำหนิชุดสีมีแค่ตรงนี้
จุดเดียว
จุดเดียวเลยค่ะ ระบบไฟ ติดแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
หมุนมาดิบ้าง
ของเหลวถ่ายแล้ว
ล้อขึ้นใหม่ค่ะ เครื่องเงียบเลย โอเค สนใจสอบถามได้ค่ะ รถอยู่แพร่กษาสมุทรปราการค่ะ มีบริการส่ง ล้อขึ้นมาใหม่ค่ะ